เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่ใน แม็พ Blox Fruits นะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นคอมโบ Shisui กัน หลังจากที่ผมเล่นโพไปอย่างโหดเยี่ยม อันนี้จะเปลี่ยนไปเล่น Shisui แทน นี่ทำไมคนในเซิร์ฟนี้โง่โอ้มันว่างจังเลย จะเปลี่ยนมาเล่น Shisui นะ เพราะว่า เอออัปเดตหน้าโพก็โดน nerf แล้วเนาะ เฮ้ยยังไงตรงนั้นมีคน ผมเล่นคอมโบก็ได้ แต่ว่ามัน เออไม่ค่อยจบคอมโบในคอมโบเดียว
ซื้อเติ้ลครับมัน
พี วี พี ไม่ขอพวกนี้ พี วี พี ไม่เดี๋ยวอันนี้น่าจะมือใหม่แน่เลย เอ้ย พี วี พี คนนี้ไม่เปิด พี พี เหรออ้าไม่เปิด อืมเฮ้ยคนนี้ไงทำไรอ่ะ เออเกิดมาจากไหนอ่ะ เปิด พี พี ไหมอ่ะ ไม่เปิด อันนี้ก็เกิน ไม่มีคนเปิด พี พี เลย แล้วผมมีผลในตัวด้วย ถ้าผมหายไปไหนไม่ต้องสงสัยนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลา เออ หรือไม่ก็ อาจจะแบบไปเล่นกับเพื่อน ยังไงเจอเหยื่อ พี วี พี นี่ พี วี พี พี วี พี แปลละ เนี่ย พี วี พี กัน คนนี้หรือเปล่าเอาคนละคน นายไปไหนอ่ะ
ไม่มีสาย
มา พี วี พี ก่อน อ่าฮะไม่โดน เปิดกดเปิดสีไปก่อน แดงน้ำเงิน เขียว น้ำเงิน ไหนมายัง ไปไหนแล้วอ่ะ ออกไปแล้วเหรอ เขาหาย อ๋อนั่นไง อ่าฮะตายหนึ่ง เออ เราเป็นเพื่อนกันใจเย็น ตอนนี้ผมฆ่าได้หนึ่งคนนะ ฆ่าหัวเพิ่มอีก อีลูยา
ไปซื้อแก้ไขเราอ่ะไปซื้อแก้ไข
เอ๊มีใครพีพีไหมเอ่ย อันนี้น่าจะมือใหม่แน่เลย ใช่ ลงดันตั้งแต่เข้าใหม่ๆ
เดี๋ยว
เออ เฮ้ย อ่าฮะเจอคนพีพี เออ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 
เดี๋ยวนี้เนาะ
อืม เอา เอามา มา มา โดนหนึ่ง ปกเอาไม่โดน โอเค อย่างน้อยก็วาร์ปหนีได้ อันไง
ยานั่ง
เขาใช้ปืนพิษแต่ปืนพิษ damage ไม่แรงน่าจะใช้ เอ่อ สายดาบ
ข้าวอ่ะ
สายดาบแบบดูทรงละ อ่าฮะ โปะเอาไม่โดนเฮ้ยก็เกินไป อันนี้เล่นเลนโกเล่นเล่นเลนกูกูแต่ละ ยังไง ตรงนี้อยู่ๆก็กลายเป็นที่ พี พี แบบเห็นได้ชัดเลยนะฮะ
ถ้ามันซื้อของว่ะ
อ่าฮะ โดนหนึ่งผมเนี่ยโดน เอ้ยเยอะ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 
ก็เอาไปเอามาเอาเงินทอน
ผมมีผลซาน อย่าเพิ่งรีบค่ะ
โอเค
มันไม่ต้องไปของ
ให้ผมฆ่าคุณดีกว่านะ เอาเอากดผิด skill ก็เกินไป ไม่สน combo ละกันมามามาเป็นเป้านิ่งหน่อย
แล้ว
อ่าฮะโดนเป้านิ่งหนึ่ง
ร้านเจ้าขนมบอก
เออ มาเล่นโก้นี่ไม่โดน เป้านิ่งหน่อยเป็นเป้านิ่งหน่อย อ่าฮะเป้านิ่งหนึ่ง โป๊ะตาย เรียบร้อยนะฮะ จี จี เพื่อถือว่าเป็นการ พี พี ที่ดีมากๆ โอ้โหอยู่มาเฉย เฮ้ยนายเป็นใครอย่าเล่นโพด้วยเหรอ พี วี พี วะ พี วี พี พี วี พี Gaming Gear นายต้อง พี พี
เอาอย่าง
ถ้าคลิปไม่ไม่ลงวันนี้ก็อาจจะลงพรุ่งนี้นะ ศึกจบแล้วเหรอใช่เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีสอบ เออ
เอาขนมบอก
เออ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 ถ้าระว่างเดี๋ยวผมก็จะลงแล้วกัน ใครชนะ ผม เออ มี พี วี พี เร็วนายมา พี พี กัน นายต้อง พี พี กับเรา สามสองหนึ่งโก้ เขาเล่นสายดาบอยู่ ผมเดานะ เออก็เล่นโพก็ต้องเล่นสายดาบปะป้าไม่โดนโป๊ะเอาไม่โดน เกือบเกือบเมื่อกี้เกือบเฮ้ยเปิดหาที่สังเกตทิ้งไว้ก็เกือบไป อ่าฮะเล่นโพ นายยังไม่โดนยังไงล่ะ โดนไหมนั่นน่ะ อ่าฮะเรียบร้อย จี จี ครับ จี จี ครับ พี พี สุดอีปี ตอนนี้เราก็ฆ่าได้คนเอ้ยฆ่าคนได้เยอะแยะแล้ว อืมเพิ่มมาแล้วจะขึ้นห้าล้านเจ็ดให้ได้เลย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเจ็ดล้าน เดี๋ยวตรงนี้ยังมีคนอยู่ แล้วยังไงดีนะ อ่าฮะตอนนี้มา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  นายสนใจพีพีอีกรอบเปล่าวะที่นายฆ่าเราไปอ่ะพีพีอีกรอบไหมพีพีอีกรอบ พี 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 อยากกินนะ อ่า บอกว่าอะไรโอเค สาม สอง หนึ่งโก้ ดูนะฮะฝีมือเขาจะเก่งขึ้นหรือเปล่านะฮะอ่าฮะตอนนี้เขาไม่มีการรู้จักเล่นคาบูชาแล้วนะ ไม่รู้จะเรียกว่าฉาดหรือว่าฉาบ อ่าฮะอ่ะโป๊ะโป๊ะคีย์บอร์ดผมดังนิดนึงนะไม่นิดเนี่ยดังมากเลยแหละ นี่คือเสียงเสียงของคนที่ชอบเล่นคอมโบนะฮะ พอผมเริ่มรู้สึกอยากล่าค่าหัวจริงจังผมก็แบบจะเล่นคอมโบ เอาหาย เมื่อกี้ไม่ได้ดู มานี่เลย เอา หาย ไอ้ไม่โดน เออ มานี่ก่อนนาย อ่าฮะโดน โป๊ะ เรียบร้อย จี จี ครับ จี จี ดีนะที่ เมื่อกี้ พี พี แบบ มันยังไงก็ต้องโดนอยู่แล้วอ่ะ อืม คอมโบซุยๆผมก็เออเล่นไปเรื่อยๆก็ เริ่มชินแล้วนะ เล่นซุยๆเล่นไปเรื่อยๆก็เริ่มชินแล้ว ก็โหดขึ้นเหมือน คอมโบอ่าเออโพ วี สอง อยาก พี พี อีกสักหน่อยละกันแล้วค่อยปิดคลิป ไปหาคน พี พี แป๊บ เรา reset ไม่ได้นะผมมีผลในตัว นี่ ผลสั่น เออผมเคยเล่นผลสั่นด้วย ผมเคยเล่นผลสั่นแล้วก็เท่มากๆด้วยนะ ปิง มีคนปิงนะฮะ คนที่เขาปิง อ่าไปไปคาเฟ่ดีกว่าคิดว่าน่าจะมีคนตรงนั้นน่าจะลงดันกัน หวังว่าคาเฟ่จะมีคนให้ตกนะ มีครั้งหนึ่งผมลากข้างหัวแล้วผมหัวร้อนมากเพราะว่าค่าหัวมันลดลงเรื่อยๆเลยแต่ตอนนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว ก็แหละครับมันเหมือนกับแรงอะไรฮะ ขึ้นลงขึ้นลง แต่นี่จะไม่เหมือนกับแรงตรงที่ว่าเปิดได้เลย ก่อนได้เป็นแอปเปิลชุดเล็กไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ เดินไปแป๊บเดียวก็ถึง เห็นไหมถึงละ ไอ้ผลแสงนายใครอ่ะมานี่ก่อนโป๊ะ ขอโทษละกัน ขอโทษละกันนายเวลน้อยอ่ะ มันไม่มีคนในโต๊ะไอ้โดฟา คนในโดฟา เออคนที่คนที่เขาลากข้าหัวอยู่ดีแบบ ถ้าเขาไม่ได้ด่าเราก่อนเราก็อย่าไปว่าเขาเนอะ เป็นตัวเกมอยู่เลยเอ้าเขาหายไปไหนอ่ะ เอ้า เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย หรือว่าไม่ได้อยู่ตรงนั้น เมื่อกี้ผมก็เห็นนะหรือว่าอยู่ข้างนอก จูแป๊บ โอเคผมว่าเขาออกไปแล้วแหละ อ๋อเขา reset มาเขา reset มา ยืนรอที่คาเฟ่สักแป๊บหนึ่งแล้วกัน โอเค ผมว่าเซิร์ฟนี้ไม่น่ามีคนอยู่แล้วมั้งนะ เอ๊ะขอคนที่ ที พี ดีกว่า ที พี M E please เออ please ที พี กับเราหน่อย เอ้ยเดี๋ยว ดูแล้วน่าจะ เวลน้อยนะผมว่าไม่น่าได้ค่าหัวอันนั้นเราไม่อยู่กับนายก็ได้ เออน่าจะไม่มีแล้วแหละ เดี๋ยวคลิปก็ปาไปสิบนาทีกว่า เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ กดติดตามกันเยอะๆแล้วผมจะขยันทำคลิปขึ้นเรื่อยๆนะก็แล้วแต่วันว่างนะถ้าวันไหนผมไม่ว่างก็อาจจะไม่ได้ลงแล้วก็วันไหนผมอาจจะขี้เกียจก็เลยไม่ได้ลงตามนั้นนะฮะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรละไปละบ๊ายบายคอมโบซุยๆมีเพียงเท่านี้ครับบาย